สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนตุลาคม 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์เหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาหรือท่านใดนะคะที่มีลัคนาอยู่ราศีกรกฎก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายก็ต้องขอเรียนแจ้งเหมือนเช่นดังทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะว่าผลการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นผลการทำนายอาจจะมีความตรงหรือไม่ตรง หรือบางอย่างอาจจะเกิดแบบสลับสับเปลี่ยนกันเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นขอให้ทุกๆท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือกรับแต่สิ่งที่เป็นพลังงานทางด้านบวกนำไปเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติหรือข้อพึงระวังในการใช้ชีวิตกันนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวของท่านเองนะคะ แม้ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีนะหรือโหราศาสตร์ไทยก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนะ จะเป็น LINE แอดหรือว่าจะเป็น Facebook อาจารย์ก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่ช่วยกันให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe กันเข้ามานะคะ แล้วก็ต้องหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าหลังจากจบคลิปแล้วนะคะคนที่เข้ามาดูใหม่ๆ ช่วยกันกดเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะคะ มาตอนนี้ไปดูดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะลัคนากรกฎในช่วงเดือนนี้ค่ะมาดูเลยค่ะสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณนะช่วงเดือนนี้มันมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ กดดันนะกดดันในเรื่องของเงินเป็นหลักนะช่วงนี้นะอะไรก็ไม่สำคัญเท่าเงินแล้วสำหรับชาวกรกฎนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดมาดูในเรื่องของน้องๆนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้ก็การเรียนนะคะก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ แต่เพียงแค่ว่าบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเก็ตนะคะหรือเราไม่ค่อยเข้าใจนะในบทเรียนหรือบางทีให้เรามาระวังเรื่องของการมีปัญหานะขัดแย้งนะคะกับเพื่อนนะเพื่อนที่โรงเรียนหรือเพื่อนร่วมชั้น หรือว่าเพื่อนสนิทของเราเองก็ได้นะช่วงเดือนนี้นะคะแต่การเรียนก็ยังคงไปได้อยู่เรื่อยๆนะคะถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็อาจจะปรึกษาปัญหาตรงนี้กับครูบาอาจารย์นะคะ แต่ถึงยังไงก็ยังมีความสำเร็จนะในเรื่องของการเรียนนะคะ ทีนี้ คนที่ทำงานประจำกันก่อนนะทำงานประจำในช่วงเดือนนี้การงานของคุณก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะเพราะได้ Six of Wands นะคะได้ไพ่6ไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับ มีค่าคอมมิชชั่นนะหรือเป็นลักษณะของเซลล์หรืออะไรที่เป็นตัวแทนนายหน้านะช่วงเดือนนี้จะค่อนข้างปังนะค่อนข้างปังในเรื่องของยอดขายนะเกี่ยวกับยอดขายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะทั้งหมดทั้งปวงก็มีเกณฑ์ได้เงินนะจากเรื่องของการขายช่วงเดือนนี้ชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะต้องใช้คำพูดคำจานะในการหาเงินนะในการ ทำงานนะคะหรือว่าใช้สมองก็ได้ในการทำงานคิดคิดแล้วก็พูดนะคะการใช้ปากหรือใช้สมองในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้เนี่ยจะทำให้ชาวกรกฎมีความสำเร็จนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นการพูดในลักษณะที่ดีด้วยนะคะคือตรงนี้อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการได้รับผลกระทบนะแต่อาจจะต้องคิดก่อนพูดนะสักนิดหนึ่งนะคะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ปากพารวยเนาะมีเกณฑ์การได้เงินนะคะได้เงินก้อนอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะได้เรื่องของค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าหรือเป็นตัวแทนนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการทำงานที่เกี่ยวกับเหมือนกึ่งๆนะคะที่จะได้ลูกค้ามาเซ็นสัญญาตรงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนคนทำธุรกิจนะก็เช่นเดียวกันนะคะการงานหรือ การธุรกิจของคุณนะช่วงเดือนนี้มีความปังมากๆแต่มันจะเป็นลักษณะของไต่ระดับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่เข้ามาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะบางทีคุณอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่าโอ้บางทีมันขายดีเนาะบางทีมันมีผลิตออเดอร์แทบไม่ทันนะคะตรงนี้บางทีตรงนี้คุณอาจจะไม่ได้ expect หรือว่าคาดคิดไว้ก่อนมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ฉุกละหุกนะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นชาวกรกฎและลัคนากรกฎที่นะทำธุรกิจหรือว่าค้าขายช่วงนี้ต้องเตรียมนะต้องเตรียมงานหรือว่าเตรียมสินค้าของคุณนะคะให้ดีนะเพราะว่าอาจจะมาลักษณะการมาเข้ามาอย่างกระทันหัน เรื่องของการออเดอร์เข้ามาโดยที่ว่าคุณตั้งรับไม่ทันก็ได้นะคะช่วงนี้การงานการธุรกิจค่อนข้างดีใครหางานนะใครอยากที่จะสมัครงานนะช่วงนี้เขาบอกว่าให้ส่งไปเลยนะส่งเอกสารนะคะส่งเรซูเม่ไปประมาณ 3-6 วันนะมีเกณฑ์ได้รับการติดต่อกลับแล้วก็จะมีเกณฑ์การได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงนะสำหรับคนที่หางานอยู่นะคะส่วนคนที่ทำงานประจำแล้วอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีไหมมีค่ะนะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวด้วยบางทีอาจจะแบบมาอย่างแบบฟลุกๆนะเจ้านายแต่งตั้งให้เจ้านายแบบเซ็นอนุมัติให้ตรงนี้ให้ผ่านนะใครที่ยังไม่ผ่านโปรรับรองผ่านโปรแน่นอนค่ะนะคะเป็นเกณฑ์ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องของงานและก็เรื่องของธุรกิจทีนี้มันจะมีปัญหานิดนึงนะคะให้เรามาระวังเรื่องของการมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะที่เมื่อกี้บอกไปในเรื่องของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะเรื่องของเพื่อนอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังนะลูกนะแล้วก็คนในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำงานเนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาที่เกี่ยวกับคนก็คือนี่แหละเพื่อนร่วมงานนะคะคนที่เราไปติดต่อบางทีการ เหมือนเขาเรียกว่ามันมีปัญหานะคะในเรื่องของคำพูดคำจาที่อาจารย์บอกไปต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยนะคะปากพารวยก็จริงแต่ต้องระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการพูดหรือว่าเอกสารสัญญานะคะบางทีเราอาจจะทำเกิดการผิดพลาดขึ้นมาเกิดขึ้นได้นะคะเช็คแล้วเช็คอีกนะคะในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือจะเป็นลักษณะของการข้อมูลก็ได้เรื่องอีเมลเรื่องของการ confirm ลูกค้านะคะช่วงนี้ก็ต้องดูนิดนึงนะคะแล้วก็ ปฏิสัมพันธ์ที่ระหว่างเรานะกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนสนิทของตัวเรานี่แหละนะคะช่วงนี้บางทีมันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดนะจากคำพูดที่เกิดขึ้นได้นะฉะนั้นนะเวลาพูดอะไรกับเพื่อนนะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจากันด้วยนะคะอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ว่าจะมีคนกลางเข้ามาช่วยนะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยทะเลาะกันกับเพื่อนนะเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิทเพื่อนบ้านก็ได้จะมีคนกลางเข้ามาช่วยนะคะแล้วก็ในช่วงเดือนนี้ชาวกรกฎลัคนากรกฎจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่นะรูปร่างขาวท้วมหญิงหรือชายก็ได้นะคะจะเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนหรือธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่าช่วงเดือนนี้การเงินของชาวกรกฎ ดูเอง <laughs> นะให้ภาพมันฟ้องนะให้ภาพมันเล่าเรื่องสองดาบเชียวนะฉะนั้นช่วงนี้การเงินตึงเปี้ยมากเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับจะหมุนเงินไม่ทันเพราะว่ารายจ่ายมันเยอะมากรายรับมีนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปโอ้ยหาเงินได้นะมีอินคัมเข้ามามีเรื่องของธุรกิจเข้ามามากมายแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่เข้ามาแล้วก็ออกเข้ามาแล้วก็ออกนะคือไม่ได้เข้ามาแล้วแบบกอดไว้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะเข้ามาแล้วไปเลยจ้านะเร็วมากนะบางทีแบบเขาเรียกจะเรียกได้ว่าผ่านนะผ่านบัญชีนะผ่านกระเป๋าตังค์นะเขาเรียกแค่ผ่านนะคะเป็นทางผ่านฉะนั้นช่วงนี้ชาวกรกฎหมุนเงินสุดๆนะคะเล่นแร่แปรธาตุเข้าซ้ายจ่ายขวาเข้าหน้าจ่ายหลังฉะนั้นมันก็ตึงนะแต่อย่างไม่ต้องกลุ้มใจไปนะคะอย่างที่อาจารย์บอกมีคนช่วยผู้ใหญ่รูปร่างขาวท้วมนะจะเป็นหญิงเป็นชายก็ได้นะอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ก็ต้องท่องคำว่าประหยัดไว้ก่อนนะสำหรับชาวกรกฎนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะใคร F สินค้าหรือว่าเป็นผู้ประกอบการก็ดีนะคะช่วงนี้ออเดอร์เข้ามาก็เยอะก็จริงแต่ว่าก็ต้องดูในเรื่องของการโอนมาจริงหรือเปล่านะคะโดน มีสลิปหลอกหรือเปล่านะคะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะอาจจะผิดพลั้งผิดพลาดนะในเรื่องของการที่ว่าเราจะโดนเขาโกงก็ได้นะคะตรงนี้มันเกิดขึ้นได้นะคะในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นใช้ความรอบคอบระมัดระวังในเรื่องของการเงินด้วยนะคะมาดูเรื่องของความรักกันเลยดีกว่านะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวกรกฎจะปังในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะถ้ามาดูในเรื่องของคนโสดกันก่อนนะในด้านคนโสดเนี่ยช่วงนี้คนโสดนะคะเหมือนกับจะมีเขาบอกว่าเหมือนกับจะมีคนเข้ามาแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะไม่สนใจนะคือฉันไม่แคร์ฉันไม่อยากได้นะฉันไม่อยากได้คนรักเข้ามานี่ไงมาจริงด้วยนะคะมี2ถ้วยเข้ามาหรือคนรักเก่านะมีไหมคะคนรักเก่าที่จะอยากที่จะ return เข้ามานะหรืออยากที่จะเข้ามาคบกันใหม่ขอคบกันใหม่หรือตัวเราเนี่ยแหละค่ะอยากที่จะไปคบเขาก็ได้แต่ว่ามันถูกปิดกั้นนะคือถ้าเกิดเป็นลักษณะของการที่มีคนรักเก่าเข้ามาหาเราตัวเราก็ say no นะคือไม่อยากอย่ามาให้เจออีกเลยนะคือไม่อยากยุ่งนะคะปิดกั้นแล้วไม่อยากคบไม่อยาก return กันอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวเราแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเขานะบางทีเนี่ยเราอาจจะอยากไป คบกับเขานะของ้อขอคืนดีเขาก็ไม่รับนะคือตรงนี้มันเป็นลักษณะของการที่ตัดแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่ตัวคุณด้วยนะคะว่าจะพิจารณายังไงนะแต่อาจารย์มองว่าคุณอาจจะไม่แล้วนะแต่อาจจะมีเกณฑ์การได้รับการติดต่อกลับมานะคะหรือแฟนเก่าอาจจะ return กลับมาแต่คุณอาจจะไม่นะสำหรับคนโสดก็ดูกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะถ้ายังไม่มีก็โสดต่อไปส่วนคนมีคู่ล่ะคนมีคู่มาเลยนะช่วงนี้ทัศนคตินะคะต้องพูดคำนี้เลยทัศนคติระหว่างเรากับคู่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็รักกันแหละนะคะคือไม่ได้ มีปัญหาหรืออยากจะเลิกลาอะไรกันสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าช่วงนี้เบาได้ก็เบานะคะเรื่องของความคิดเห็นนะหรือสิ่งที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ก็ได้ที่บางทีเราอาจจะขัดอกขัดใจซึ่งกันและกันนะบางทีเธอชอบนอนเปิดไฟฉันไม่ชอบนอนฉันชอบนอนปิดไฟอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะแบบเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในเรื่องของ way of life ทัศนคติกันเกิดขึ้นได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของปัญหาเรื่องเงินนะอย่างที่บอกช่วงนี้คุณก็หมุนจนไม่ทันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะคือแฟนก็อาจจะไม่ได้มีความช่วยเหลือนะหรือมีความช่วยเหลือให้คุณได้น้อยนิดนึงนะหรือว่าอาจจะแบบต้องประคับประคองกันไปก่อนนะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าก็อาจจะมีปัญหานะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นได้นะคะตรงนี้ก็ต้องใช้ความปรับความเข้าใจหรือว่าต้องดูซิว่าเป็นยังไงบ้างได้ไฮโดรแฟนนะขึ้นมาอย่างที่บอกนะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือแล้วก็อาจจะพากันไปสะเดาะเคราะห์หรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอาจจะไม่ต้องถึงสะเดาะเคราะห์หรอกคือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าทำบุญนะคะบูชาพระหรือพระเกจิอาจารย์ที่เรานับถือนะบนบานหรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการเงินนะและสัมพันธภาพตรงนี้ให้มันดีขึ้นนะคะคิดว่าน่าจะช่วยได้นะอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณด้วยนะคะเรื่องของสุขภาพมีไหมเรื่องของสุขภาพมีนี่ไงมาเลยปวดหลังนะคะปวดหลังอาจจะมีเกณฑ์การผ่าตัดกระทันหันนะเกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในสตรีนะคะปวดท้องประจำเดือนไหมนะคะน้องๆหรือว่าคุณผู้หญิงท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปวดท้องเวลามีประจำเดือนมากๆนี่ก็อาจจะต้องไปหาคุณหมอนิดนึงนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องหลังเรื่องกระดูกปวดหลังปวดบั้นเอวนะคะบางท่านอาจจะนอนผิดท่านะตกหมอนหรือเปล่านะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดกระทันหันบางท่านอาจจะมีแพลนหรือว่าอยู่ดีก็ต้องผ่าตัดก็ได้นะคะเกี่ยวกับสายตานะกระดูกอย่างที่พูดไปนะช่วงนี้ชาวกรกฎต้องรักษาสุขภาพสักนิดหนึ่งนะคะโควิดก็ยังอยู่นะฉะนั้นก็อย่าประมาทนะคะ บทสรุปนะคะได้ The Strength เข้ามานะคะก็ใจเย็นๆนะช่วงเดือนนี้นะคะบางทีอารมณ์นะของชาวกรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคู่ครองคนที่มีคู่ครองแล้วช่วงเดือนนี้นะคะก็บอกว่าต้องพยายามทำตัวให้มีเสน่ห์น่ารักไม่แรงนะอย่างที่บอกเบาได้ก็เบานะคะส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยค่อนข้างดีนะยกเว้นเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะคะยังไงก็อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎให้ผ่านไปได้ในช่วงเดือนนี้ก็แล้วกันค่ะนะใจเย็นๆนะได้ The Strength ขึ้นมาช้าๆได้พร้าเล่มงามถือว่า พยายาม control ในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะในช่วงเดือนนี้ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ